จงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์จงวางใจในพระองค์แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน พี่น้องทุกคนเรามีปัญหานะในทุกๆวันจะมากหรือน้อยก็แตกต่างกันแต่การที่เราจดจ่ออยู่ที่ปัญหานั้นมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาของเราได้นะคะแต่ทางที่แก้ปัญหาของเราได้ก็คือเมื่อเราอธิษฐานเราฝากไว้กับพระเจ้าแล้วหยุดนึกถึงมันหยุดคิดถึงมันเพราะว่าการที่เราคิดถึงมันทำให้เราท้อแท้ท้อใจในที่สุดนะคะแต่เมื่อเราอธิษฐานฝากไว้กับพระเจ้าแล้วเราหยุดแบกภาระนั้นนะคะมอบไว้กับพระองค์แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่านและนั่นคือทางออกทางแก้ปัญหาของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้องขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องและจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ